สวัสดีทุกคนมื้อนี้ข้อยอยู่ Sydney นะคะ เดี๋ยวข้อยสิมาต่อพาสปอร์ตอยู่ Sydney เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปนำกันค่ะ พี่น้องอ่าไปสถานทูตนะคะ อ่าง่ายๆเลยเด้อค่ะ จากโบสถ์ โบสถ์นะคะ แล้วก็ย่างตรงไปตรงนี้เลยค่ะ ใช้ Google Map หาง่ายที่สุดค่ะพี่น้องก็คือ ย่างไปถนนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ฮอดสถานทูตนะคะพี่น้อง เข้ามาเลยกัน มาเบิ่งกันนะคะว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอืมบรรยากาศค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ค่ะพี่น้องย่างผ่านหมูนะคะ แล้วก็ย่างตรงไปเลยค่ะพี่น้อง ย่างมาถึงแยกนี้นะคะ พี่น้องก็ยังตรงไปอยู่นะพี่น้องเด้อ พี่น้องง่ายสุดเอ่อเปิด Google แล้วมาฮอดเลยค่ะ บ่ยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเดี๋ยวขั้นตอนรายละเอียดเป็นจั่งใดเดี๋ยวข้อยสิมาเว้าให้ฟังค่ะ อ่าแล้วก็ย่างขึ้นมาชั้นแปดเลยเด้อพี่น้อง คนก็จะเยอะนะคะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะที่อีฉันอ่าเฮ็ดให้พี่น้องคนที่ติดตามเพจของอีฉันนะคะ ผู้ใดที่อยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่า Sydney หรือว่าเมลเบิร์นหรือว่าเมืองใดก็ตามนะพี่น้องเด้อเอ่อเอื้อยที่อีฉันรู้จักนะคะเลาอยู่ Sydney เนาะเลาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์อยู่ Sydney นะคะขาดแคลนแรง Sydney นะคะขาดแคลนแรงงานนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังสิคิดมาประเทศนอกนะคะช่วงนี้อ่าหางานง่ายหลายหางานง่ายหลายพี่น้องแล้วก็แล้วก็เอ่อหางานบ่ยากค่ะพวกร้านอาหารร้านอิหยังจั่งซี้นะคะงานเกือบทุกงานนี่หาง่ายแรงพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังสิมานะคะก็ต้องเบิ่งตัวเองนำนะคะว่า <coughs> เราถ้าเรามาแล้วเราสิเฮ็ดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะบ่เลือกงานบ่ยากจนเด้อพี่น้องจะฝากนะคะผู้ใดที่กำลังสิมาเรียนหรือว่าสิมาเฮ็ดงานนะคะเวลาเราเฮ็ดงานกับอ่าคนนะคะเราต้องขยันตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะเออบ่เราสิคิดว่าเออเราอยู่เมืองไทยเราเป็นนั่นเป็นนี่เฮ็ดอิหยังมาแต่ถ้าอยู่เมืองนอกนะคะเราต้องเริ่มนับใหม่เบิดเลยค่ะพี่น้องเด้อบางคนนะคะที่มาอยู่ประเทศออสเตรเลียหรือว่ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนะคะอาจสิมีความอีโกนะพี่น้องเนาะบอกว่าโอ๊ยอยู่เมืองไทยฉันเป็นอันนี้อันนั้นมาเออฉันอ่าเฮ็ดงานบ่สู้นะคะก็ผู้ใดที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะก็อยากให้ขยันอ่าสู้ตั้งใจนะคะพี่น้องเนาะเออและอีฉันคิดว่างานเริ่มต้นอาจสิเป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าอิหยังก็ตามนะคะและเวลาเราเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะเราก็สิมีลู่ทางค่ะว่าอนาคตหรือว่าอาชีพต่อไปเราสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังสิมาอ่าเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรือว่ามาเรียนนะคะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะว่าอ่าทุกคนนะคะมี story ที่ต่างกันนะคะพี่น้องเด้อเออจั่งใดก็ให้สู้ๆนะพี่น้องเนาะเออขยันอดทนตั้งใจทำงานอนาคตมีแน่นอนค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะทุกคนหลายๆคนถามดิฉันว่าอ่าถ้าสิมาอ่าเรียนหรือว่ามาเฮ็ดงานนะคะอ่าต้องเริ่มจากอิหยังนะคะพี่น้องอีฉันขอแนะนำเลยนะคะว่าอันดับแรกนะคะต้องหาเอเจนซีก่อนนะคะว่าเราสิมาเรียนอ่าอยู่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะเราต้องหาเอเจนซีค่ะเดี๋ยวมื้อนี้อีฉันสิพาไปรู้จักกับเอเจนซีที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะที่จะสามารถแนะนำได้ค่ะว่าอ่าถ้าเจ้าอยากเรียนอ่าภาษาหรือว่าอยากอ่าเรียน diploma หรือว่าปริญญานะคะใช้เอเจนซีใดค่ะอันนี้เป็นเอเจนซีที่ดิฉันใช้ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เรียนภาษาถึงปริญญาเลยนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะทุกคนผู้ใดที่อยู่ Sydney นะคะก็ต้องรู้จักเอเจนซีนี้นะคะอ่าเอเจนซี iGroup นะคะพี่น้องอยู่ตรงอ่าถนน George Street นะพี่น้องอ่าเลขที่หกร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเอเจนซี iGroup เด้อพี่น้องเด้ออ่า ค่ะเลเวลสามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผู้ใดที่อยากปรึกษาวีซ่าหรือว่าอหย่างนะคะก็มาเลยค่ะเลเวลสามเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็ติดต่อได้เลยนะคะ อันนี้คือ ไลน์ ไอ ดี เนาะพี่น้องเด้อ ติดต่อได้เลยค่ะผู้ใดอยากมาเมืองนอกค่ะ มาเรียนภาษานะคะ